มาดวลดาบกันหนึ่งต่อหนึ่ง
ลองลอง ระวังระวังที่กูบอกเลยดิขุดหลุมมาขุดหลุมแล้วลองมาติดอะ
มาดวลดาบกันในฐานะอัศวิน
เชื่อสวิงเฮียอะไรเรื่องเต็มไหมเนี่ย
ไม่ <laughs> ไม่
โอ้โห
โอ้โหเหี้ยเด้ง
ซิลทัช เรื่องการซิลทัชโบย
มองซ้ายมองขวาโอเค
มันมันออกจาก มันมันออกจากที่ร่มไม่ได้หรอ
ถ้าออกมันจะโดนแดดเผาซึ่งถ้ากูไฟมันก็โดนเหมือนแดดเผา
มึงมึงมึงไปปันเราขุดหลุมข้างในนี่นะมันมันโดดได้ไหม
โอ้ยสัตว์
เฮ้ย มึง
มันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
ในบอกต้น
อ่า
ต้องให้ไอ้ไก่มาขุดหลุมให้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวปนโทษขุดหลุม ตีแล้วเด้งด้วยใช่อย่างเหี้ยเลย โอ้โห
เขียนขอกูยองไม่ได้
โอ้ไอ้ซานเว้ยกูว่าแม่งวันนี้แม่งไม่ได้เล่นแล้วมั้งเลยเหี้ยแบ็คพิเศษออนไลน์
ไม่เป็นไรกูรอได้
ไอ้ห่าหน้าเป็นชาติเลยเมื่อไหร่ได้ โอ้ย
เลยเหรอ
โว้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 มึงเด้งกูออกจากต้นไม้เลยเหรอ
จังหวะนี้แหละไอ้ไก่ขุดหลุมแล้วขุดหลุม ขุดหลุม
กระบอกกระบอก
ขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุมไม่ก็ต่อบล็อกขำไว้อะ
เออ
กระบอก มึงไม่ก่อบล็อกกู
โดย
ไม่มันออกไม่ได้แล้วไง
เนี่ย
เออ
แล้วก็ต่อบล็อกข้างๆมัน
เฮ้ย
แคมป์เลยเนี่ย <laughs> ไม่จะอุดหัวทำไมวะเนี่ย ไอ้ไก่ตาย
หวดเลยหวดเลย ลุมหวด
โอ้โหเฮียสะท้อน
เอาเหี้ย
มึงคิดยังไงกับ skeleton จมน้ำตายวะเฮีย
เออว่ะเอ้ยแต่มันลอยขึ้นมาได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ไหม จมน้ำ ก็ปิดไงก็เอานั่นอุดเลยไงอุดอะ
อ๋อ
วางกันไอ้เหี้ย
ก่อนมันจะตายให้กูเสียเลือดเสียเนื้อเยอะขนาดไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เลือดไม่เท่าไหร่หรอกเกาะมึงแม่งแตกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก่อแม่งก็ลดเอาลดเอาไอ้เหี้ย มาสู้กัน ตัวตัวแบบอัศวิน เนี่ยมันจะตายเนี่ย หมดวันพอดีไอ้เหี้ยมันตายเนี่ย
สู้ๆไอ้ปัน <laughs> สู้ๆไอ้ปันกูเชื่อมึงทำได้
อืม
เอื้อ
แตก
<laughs>
ใช่
นั่นแย่ไว้ฮะ
กูกลับมาใหม่แล้วไอ้เหี้ยมาดวลกันใหม่แบบอัศวินนี้
ลงไปดวลกับมันด้านล่างเลย
โอ้ยเหี้ย
ศพมึงนี่เกียร์กาไว้เฮ้ย
เดี๋ยวก็หายแล้ว
มึงจำศพไอ้ไอ้บัตรได้ไหมไอ้เหี้ย
อ้าวที่
เต็มเซิร์ฟเลยเหี้ยแล้วแม่งลบออกไม่ได้
ที่กูวางอะไรนะ
ว่ากับดักงูของมึงไอ้เหี้ย
วางกับดักไว้ เหยียบทีเดียวตายเหี้ย
เหยียบตายหาหมดเลยไอ้เหี้ย
ตายแล้วไก่
กูตลกมึงที่สุดละ
ตาย
ไอ้เหี้ยมันมันมีทางสองข้างใช่ไหม กูวางกูวางไว้ทั้งสองฝั่งไอ้ไก่บอกเหยียบฝั่งนี้ละอีกฝั่งหนึ่งรอด อีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกันนี่ กูเอาพรมสีเขียวปิดเอาไว้ไอ้เหี้ยพวกมึงก็เดินมาเหยียบมันนะโคตรฟินเลยนะ
มือมันเหี้ยจริง
ประเด็นคือแม่งมีกระสุนไอ้บั๊กไอ้เหี้ย
ไอ้บัสกับเจนนี่อ่ะแม่ง เหยียบเป็นขี้อะไรเนี่ย
ไอ้ปันอันนี้มึงน่าจะชอบนะ
เป็นไงวะ
เพิ่ม ความสูงในการกระโดดใช่ไหม
<laughs> ใส่ตรงไหน
ใส่ลงช่องช่องแหวนอ่ะ
แหวนอะไรใช่ไหม
โอ้
เนี่ยไอ้ปันไอ้ปัน
โดดลงหลุมเหี้ยนะมึงตายแน่นอน
โดดลงหลุม
เนี่ย ไอ้ปันไอ้ปันดาบคู่ไอ้เหี้ย
ถ้ากูมีเลเปียสองอันเท่ากับกูก็ทำเลเปีย ชิงชิงได้ดิ ใกล้แล้ว อีกแค่สิบเก้าแปด เจ็ดหก ห้า
ไม่เชื่อเชื่อตีเลยไอ้เหี้ย
สี่ สองหนึ่ง
เฮ้ยจะตาย
เฮ้ยตายแล้ว
ศูนย์
ตายแล้ว
โห
ปิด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 
ได้อะไรมาบ้างวะน่ะ
ได้
ไอ้ไก่เอาไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย ได้กระดูกกับหัววิเตอร์มาหนึ่งอันโคตรโง่เลยฮะ
โว้ยเอ้ยเหี้ยกูตียังไงเนี่ย
ตีแทบตายไม่ไม่ใช่แทบตายตายหาไว้ละไร
โอ้ยสตาร์ทเกมได้แล้วไอ้เหี้ยในที่สุด
เยเด้ ไม่เสียแรง
โอ้ กูเข้าเกมแล้วนะ
ที่รอ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะเข้าเกมได้เป็นชั่วโมงไอ้เหี้ย
ไอ้ย่า
กูนึกว่าจะไม่เล่นแล้ว
น้องดาโกเนียกูยืนรออย่างนาน
อืม
เสียดายตอน
ทำไม
เสียดายตอนสร้างตัวกูไม่ลบแผลเป็นที่หน้านางออกเหี้ยมันลบออกได้ไหมวะ
เออใช่เหมือนจะไปแก้ไขตัวละครได้อยู่มั้งลองดู